สวัสดีค่ะ คุณยายทำพอหยาบๆนะ หอมแล้วค่ะ แล้วก็จะมาคั่วให้หอมนะ ยายใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส อยากแซ่บหลายใส่หลาย แซ่บน้อยใส่น้อย แต่ฝีมือยายมันแซ่บแล้วไง ยายก็จะใส่หอมแล้วค่ะ หอมแล้วนะ เดี๋ยวยายก็จะใส่ไก่เลย แล้วก็จะใส่ไก่เลยนะคะ ใส่เลยนะคะ ยายต้องคั่วก่อนนะที่รัก ยายต้องคั่วก่อน คั่วให้หอมนะคะ แล้วนี่จะใส่น้ำ ส่วนปลาร้ากับน้ำตาลอ่ะ ยายใส่พร้อมกับเครื่องแกงอ่ะ ยายต้องการให้เขาหอมอ่ะ หอมเลย เออ ยายลืมไป ยายใส่น้ำมันนิดหน่อย น้ำมันลงไปนิดหน่อย เออ น้ำมันเลย ใส่อยู่ แล้วทำไมเยอะจัง <laughs> เยอะนะคะเนี่ย <laughs> เยอะ ค่ะ ดูปลาร้ายายนะ ปลาร้ายายเยอะนะ เนี่ย <laughs> เครื่องมือยายเยอะ <laughs> ปลาร้ายาย แล้วทำหม้อใหญ่เลย เนี่ย ยายว่าจะทำน้อยๆนะ กลายเป็นเยอะตลอดเลย ลูกจะบอกว่า น้อยแม่นะกินได้เป็น 10 คน <laughs> เป็นใจใหญ่เนาะ ยายก็จะเติมน้ำ น้ำนี่ที่ยายล้างออกจากครกอะ ที่ว่าเครื่องแกงมันติดนะ มันหอมแล้วค่ะ ยายก็ใส่เลย ไปใส่น้ำเลย อยากจะเป็นอ่อมอ้ายจังหน่อย อ่อมอ้ายคือใส่น้ำเยอะหน่อยก็คือเป็นอ่อมอ้ายนะ <laughs> ไม่รู้ว่าสมัยนี้รู้จักอ่อมอ้ายไหม <laughs> แทนที่จะใส่น้ำนิดเดียวก็ใส่แบบให้มันท่วมไก่หน่อยหนึ่งนะคะ ยายลืมมะเขือพวงอ่ะ ยายชอบไง อยู่ในตู้เย็นนะ มะเขือพวง <laughs> ขอใส่หน่อยหนึ่ง เป็นเดี๋ยวเด็ก พอไปโดนมะเขือพวงนะ มันก็จะอร่อย นี่ยายจะใส่พริกนะ พริกสดเนี่ย ให้เขาสุกนิดนึง ถ้าอ่อนนะ ยายก็จะใส่ทั้งก้านเลย <laughs> มักไผมักมัน อุ้ย เดือดปุ๊บๆ เลยนะ กินจัง คุณยายน่ากินมากเลย อุ้ย กระโดดได้ด้วยเหรอ อุ้ย ใกล้ตายแล้วก็กระโดดเนาะ ไอ้สะอาดอยู่นะ <laughs> ยายทำความสะอาดทุกวันเลย เอ้ย คุณยายตุ้ม เนี่ย เห็นไหมคะ ของคุณยายเห็นไหม เดือดปุ๊บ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  แต่แซ่บบ่ค่ะ แซ่บเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ อันนี้เดือดปุ๊บปุ๊บนะ เดือดปุ๊บปุ๊บแล้ว คุณยายก็จะชิม ยายก็จะชิม ชิมว่าแซ่บบ่ ยายจะชิมแล้วนะ ยายจะชิมแล้วนะคะ ยายจะชิมแล้วนะคะ โอ้ ขาดปลาร้า ขาดปลาร้า ขาดปลาร้าบ้านเฮา ขาดหลายเติบได้ปลาร้า โอ้ <laughs> คงจะอร่อยน่าดูเลย จวกเลย เออ แบบนี้แหละเข้มข้นละ โอ้ จวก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  เออ ชิมไหม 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 โอ้ ชิมใหม่ ชิมใหม่ ดูสิคะ เป็นตันตัน แซ่บแล้วบัดนี้ ชิมใหม่เนาะ ยายชิมใหม่ใช่ไหม ถ้าเค็มก็จะได้บวกน้ำไปอีกใช่ไหม อ้าว ยายสับสน เออ ยายสับสนน่ะ โอ้ เป็นตาเค็มอยู่ด้วยกัน โอ้ อร่อยอ่ะ ใส่ผักพอดีเลย นี่ยายก็จะใส่หอมบัว ต้นหอมก่อนนะ ต้นหอม ใส่ต้นหอมก่อน แล้วก็ตามด้วยใบมะระ ใบมะระขี้นก แล้วก็ตามด้วยชะอม ตามด้วยชะอม ขอคนหน่อยนะคะ มันมาใส่แมงลัก ต้องคนนิดนึง มันไม่ใช่อ่อมอ้ายแล้วเนี่ย ต้อง แต่น้องสาวก็ชอบนะ น้องสาวเขาก็ชอบแบบ <laughs> ไม่มีน้ำอ่ะ แต่ยายก็อยากจะซดนะ ขอเติมหน่อยนะคะ ใส่ผักแล้วน้ำยายก็หายไปเลย ว้าว แซ่บแท้ ยายก็จะใส่ผักแมงลักแล้ว ยายก็จะใส่แมงลักแล้ว ใส่แมงลักเป็นว่าโอเค เป็นว่าโอเค มันเป็นไก่อ่อน ไก่ไม่ใช่ไก่บ้าน มันก็เลยสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวบอกว่า คุณยายเฮ็ดสุกอยู่บ่ คือไวแท้ <laughs> ใช่ไหม แซ่บปะ หอมไหมคะ หอมไหม <laughs> หอมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ